ว้ายบักเก็ต <laughs> สบายดีครับอยู่กับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาครับ เหมือนภาพเมืองปลาเราหลักปลาครับ ปลาเราหลักตึงแฮครับ ผู้ใดผู้ใดมันถึงมีมตอดอยู่หมองในห้องให้ ผู้ใด
แดงได้อีก
ผู้ใดมันถึงมีมตอดอยู่หมองนี่จำได้ปะ
ทำได้ ได้แล่ลงมานี่พูนตามหอดปากเลย
ถือปะ โอ้ หลายปะ มีบ่ล่ะ มึงยืนได้เว้ยรถหกสิบขุดซื่อ
รอดไปก็รอด โอ้
มันดึกบ่ ปลามันดึกบ่ล่ะ
ดึกโยนมันตัวหน่อย
นี่แหจักนิ้วดูนี่
ต้องลงมือนี่ก่อน
ฮะ
แงะห่างเนาะ
นี่มันยืนอยู่ไหมนี่วะ
ไป
นี่
มันก็ยืนนั่นแหละนั่นดิมันข้าของบุ้งเนาะ
โอ้ ขี้ไล่ไปนั่น
แหมันห่าง
มันก็บ่อนตัวใหญ่หลายตัวอยู่เด้
มันก็ไปอยู่บนแล้วเงาบัวบนเหลียว
เดี๋ยวเป็นไรมากวะ
ปลาก็เอ๊ะปลาซิวหลายมันมาใส่กับปลาซิว
นู่นสระนั่นก็เต็มเงินเด้
นั่นนะ
เออมันเพอยู่บ่ปลาซิว
แย่กัน คุณจ่ายให้หลอกหน้าวะ
ตัวใด
ได้ได้วะ
หลอกหน้า
อู้ วันนั้นไปอ่านน่ะนะ
อืม
เอาตั้งไหน
ให้ที่สองไหม
อืม
ให้โพดมาสั่น
ไว้พ้น
อืม ฮึฮึฮึ บักเคส
ลงบ่
ฮะ
ลงจิมโก้
ขนาดขุดจนขุดว่าเขาได้นี่เป็นดานเพิ่นอ่ะ ก็สิโลมได้วะ
มันตุ๊ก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 ย้อนก็ลุดออกไปเลย
มันโบกหลายเที่ยอยู่เดี๋ยวมัน
บัวบัวเป็น บัวแท้
เพิ่นเอาบัวมาปล่อยบ่วะ
ไป
มันบัวเก่าวะ
หัวหัวบัวเก่า
มันน่านะหลอกก็จะหล่อนปะนี่ มันมีตุ่มเลยวะ
ตั้งแม่เงาบัวมันบ่มี
ปลานะ
เออ
บนพอลงมีปอ
มีดอก เอาดึก
อันนี้ปลาซิว
จะดึกทั้งนั้นมาได้ปะ
กูก็ดึกลงไปละดีเนาะ
เอาไล่ไปให้แล้วนี่
ตะกอนต้นตะเก่งตัวนี้ขึ้นจะอยู่
เนี่ย
พูด
พูดหนึ่งพูดหนึ่ง
มันหลายอยู่ปลาน้อยนั่น
สมศักดิ์ศรีอีก
เอาไป
เอาไปแกง
ถมปนมาแดน
นี่ไงนะ
มันมีปลาคอใหญ่
อันนี้ก็เอาปลาเข็งมาปล่อยเอา
ไปต้ม
ว้ามันบ่อนแห้งอยู่ดิ
ฮะ
บ่อนแห้งเติบอยู่ดิ
เพราะ มันก็บ่เฮ็ดงาน
หญ้าดับเคียงบ่ หญ้าดับเคียง
โอ้ คือบ่เฮ็ดตั้งแต่กลางคืนเลย
มีไฟเบิ่งน้ำดิ
มันสิเป็นเบิดหรอก
เบิดน้ำมันเหลือบักหลาย
เขาจะสูดแห้งก็คือมันก็คิดว่าถ้าน้ำมันเบิดแล้ว
เย็นได้สิหลายเนาะ
หลายบ่
เราเราไม่ได้ดูดอย่างไรมันก็ดูดปุ๊บ
หลาย
เวือบ
มึงมึงว่าปลาซิวมึงว่า
มาเรียนเป็นปลาซิวกับตายเลย
เออมันต้องอันนี้มันต้อง
สดนะวะ
เออแต่มองปลาซิวกับสอนก้อยนี่เว้ย บ่มีแมงเนาะ
ผู้ใดมี
จังว่า
ผู้ดำมีบ่ อันก็ตื้นๆเนี่ย ต้นกับเพียงของเขาน้ำตัวนั้นแต่ปลาซิวหลายกัน
ดูแค่วันนั้นน่ะ
เออ
แย่งอยู่นั่นดิ
แยงแยงสอนปลาซิว สลัด
ตอนอันนี้เร็วๆนี่มันหลายเนาะ
นั่นแหละ มองขี้ข้าน
อืมจานพุทธเนาะ
อืม ผู้ดำบ่มีบ่
จักว่า ตามที่ขนาดที่มีเลย
บ่บอกผู้ดำเอามานี่เนี่ยสอนเอา ไปก่อยเนาะ
อืม
ป้องแต่ว่าไอ้เข้มันมันมีไอ้เข้มังกรจริงแต่ว่า มันมันตรงยิงแล้วก็
มัน มีปลาตรงไผ่
ปืนทีละครั้งมันมีไอ้เข้มันธรรมดาใส่ลูกศูนย์
ตามอยู่
คือมิดจิรีป่ะ
ทีละครั้งมันมีสามสิบนัดมันเหลือ
ตามจริงมันต้องไผ่เนาะแต่มันตามอยู่งั้น
อืม
ไอ้เข้มังกรหนึ่งนัด
แต่ยามไปอยู่แฮ
ไอ้เข้ธรรมดาสามสิบนัด
แย่กระจอกกันนั่นบ่
ไอ้เข้หนึ่งนัดเขาเลยแค่ไอ้เข้ธรรมดา เขาเลยไอ้เข้หนึ่ง เร่งหัวงาน โดดมา
จะว่ามันจะมีปลาอะไรมัน
โป้ บ่แตก
อืม
น้องนี่ไหม
ปืนธรรมดา ป้องหัวแตก
เอาไมโครดึงได้ป่าวะ
แล้วก็เอาเวลา
ดึงเนี่ย
ดึงให้น้ำมันไหลลงมาถึง
เอากระแลนบนมันเขาก็ยกเขาก็ยกปืนแล้วเขาก็
ตามจริงแล้วว่าเราติ
เขาก็ยกเลยมันหันมาแล้ว
อันนี้ขุดอยู่เด้
ฮะ
ก็เล่น
พอเราเลยก็ได้ตัว
เลย
เฮ้ย
ป้องตาย
เอาไมโครแล้วเป่งออกเลยเนาะ
เออ
เป่งดึงระดับน้ำลังคอยว่าดีบ่ดีแห้งเบิดเด้อ
แห้งแล้ว
ว่ามันสูงเนาะ
มันบ่ไผ่ตามจริงมันไผ่เดิน
เอาไปลง
เอา มิดจีรี
ปลาตัวน้อย
นักบ่ลงเรา
บ่ หลอกกูเกลียดขี้ตมอยู่มึง มึงไปซิ่วที่ไหน
ผมผม
เอาเตะได้แล้วนะ
อืมถือตัวนึง นั่นเรียกให้ออกไปแล้วพูด
<laughs> จอกพะนั่นขี้ต้มกันน้อยๆหนึ่ง
นี่แต่มันอันนี้นี่นั่น
ฮึด
ได้ได้
เออปลาคอใหญ่ หลุดซะเนาะ
ดุก
ปลาคอ
ปลากว่า
จ้าผลหม้อเปลี่ยนบ่ว่าจาน
แฟน
แม่นบ่
แฟนก็นี่อีก
ผักบุ้งเยอะถ้าหุ่นมันมีแต่มุมมุม
เนี่ย
ติ้วครับ
แต่ว่าปลาบ่ค่อยดึกหลายปานใดเด้เฮ้ยแต่ว่าพญมีปล่อยลงหลายเด้ สระนั่น ไปลองมึง ปลาขอน้อยตัวหนึ่ง ตัวเดียวนะ
มีบ่อนบ่จานจะจะไปเจ็ดบ่
โอ้
บ่บ่ค่อยทอดนี่ดิ
ตอนที่เราเอา
แต่ว่าพญมีปล่อยลงหลายอยู่ดิ
เอา
เดี๋ยวก็หลายอยู่
โอ้ เออนั่นแหละตื้นกว่าตื้นแค่นี้เองแค่นี้
ปลากับปลาตาบอด
โคปอม
เอาเอา
จับเช็ด
ตอนนี้ก็หลอดเด่นเมื่อวาน
เอาจับไปว่ะ
เออ
จะจะ
เพื่อนมือไม่กล้าจับปลานะ แต่มันไม่อยากถ่ายคลิปซะด้วย
หมดมันเลย
ไม่ได้ขาย
โอ้บอกภาคนี่ท้ายคลิปพร้อมตัวนี้ โว้ หลอกกูมาเล่นขี้ตุ่ม
นี่ครับวาสนาต้มป่นครับเลี้ยงทีมงานครับซ้ำนี่แหละครับ ใส่น้ำหลายๆน้ำปลาแดกหลายๆ
นี่ได้ตัวหนึ่งแล้วเดียว
บ่หมาน เดี๋ยวไปสาใหม่
อยู่มา
แก่มือ บักแดนแหของข้อมึงเด้ อย่ายางลูกสิดึก บึ้ม
ว้าว
เอาถือว่าเอา
มันไฟก่อนเนอะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันที่ถือบ่ถือ
นะอแดนดิ
มิจิลี
นี่แดนนะ แดนเล่นมาเล่นมาเร็วพี่มาแล้วเล่นอะไรเล่นน้ำไง ได้ไม่เหรอ
บัฟ โว้ยฝีมือบ่ถึง